สวัสดีค่ะ ครูพึ่ง Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันต่อกับหนังสือเล่มนี้ โค้ชพลังจิต เจ็ดดี วิวัฒน์จิตเหนือสำนึกซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลกค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่สอง คือ learning การฝึกฝนนะคะ กับ part ที่สอง วันนี้เราจะอ่านกันจากหน้า หกสิบสี่ ไปถึงหน้า เจ็ดสิบหก ค่ะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ เป็นเรื่องจริงที่ว่าหากผมสิ้นชีพไปในขณะนี้ ผมยังเป็นอมตะ ผมยังต้องเปลี่ยนร่างและกลับมาเกิดใหม่ในรูปลักษณ์อื่นๆ แต่ไม่สำคัญเท่ากับว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตที่เหลืออยู่ในโลกนี้ ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องมีชีวิตอยู่ในอนาคตได้รับประสบการณ์ความสุขที่แท้จริงและมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์ยากลำเค็ญจนเกินไป คนเราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ผมเข้าใจ แต่จะทำอย่างไรให้อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นอนาคตของความหวัง เป็นอนาคตของความงดงาม เป็นอนาคตของตัวเรา และมวลมนุษยชาติของลูกหลานของเรา เป็นอนาคตของผู้คนที่ต้องเกิดมาในโลก ในช่วงต่อไปในชาติภพนี้ผมได้เรียนรู้จิตเหนือสำนึก Super Consciousness ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จิตเหนือสำนึกเป็นจิตที่มองเห็นเหนือกว่าเดิม เป็นจิตที่เข้าใจคุณค่าของชีวิตมากกว่าเดิม ชีวิตที่ไม่ใช่แค่อยู่เพื่อมีงานทำ ชีวิตที่ไม่ใช่แค่ตนเองรู้สึกว่ามั่นคง มีรายได้ดี มีบ้าน มีสถานภาพของความเป็นมนุษย์ที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบเพียบพร้อม มั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้สำหรับผมถือว่าเป็นความรู้สึกเบื้องต้นของมนุษย์ทั่วไป แต่เมื่อใดที่เราเข้าใจความจริงของชีวิตและจักรวาล เราจะรู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความมั่นคงหรือมั่งมีสีสุขในความเป็นมนุษย์เท่านั้น เรามีบทบาทและหน้าที่ที่เหนือล้ำกว่า สูงสุดกว่าและยอดเยี่ยมกว่านั้น ประสบการณ์ที่ผมเป็นครูทางจิตวิญญาณ ผมโค้ชผู้คนมามากมาย โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ผมเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในเดือนกันยายน คศสองพันสิบห้า ผมไปพักที่นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประมาณหนึ่งเดือนเศษ ได้โค้ชชาวต่างชาติจำนวนมาก หลายคนเข้าไปสู่จิตสำนึกในระดับลึก หลายคนเข้าไปสู่ช่วงเวลาของชีวิตที่ไม่เข้าใจตัวเอง บางคนเป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมทางเพศ แต่กลับเข้าใจบทบาทของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างลึกซึ้ง จนทำให้ผมแทบหลั่งน้ำตา เธอถูกทำร้ายจากการกระทำของผู้ชาย แต่เธอกลับเมตตาและให้อภัยกับผู้คนที่ทำร้ายเธอ เธอได้สอนให้ผมรู้ถึงความรักและการให้อภัย ซึ่งความรักที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้จะทำให้ดวงวิญญาณของมนุษย์วิวัฒน์ขึ้น ผมได้พบกับผู้คนมากมายที่ได้สอนผมให้ในเรื่องการมีชีวิตอยู่เพื่อใช้ชีวิตให้ยิ่งใหญ่และมีความหมาย การไปแคลิฟอร์เนียในปีคศสองพันสิบห้านั้น ผมได้ตระเวนไปฝึกฝนสมาธิหลายแห่ง โดยเฉพาะหุบเขาเซโดนา รัฐแอริโซนา ซึ่งเป็นหุบเขาที่มีความลึกลับของพลังแม่เหล็กโลกอย่างมหาศาล แหล่งนี้เองที่เรียกว่า สตาร์เกต เนื่องจากมีลักษณะความลึกลับของหินและของธรรมชาติเหมือนกับแกรนด์แคนยอน แต่ที่สำคัญคือเราสามารถเข้าไปนั่งสมาธิในหุบเขาเซโดนาได้ ขณะที่ผมนั่งสมาธิภายในหุบเขาที่เซโดนา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมสามารถออกจากมิติในโลกปัจจุบันได้อย่างง่ายดาย และก้าวเข้าสู่ความลึกลับของอีกมิติ มิติที่ย้อนไปสู่อดีต ในยุคหิน ชายหนุ่มผู้หนึ่งปกคลุมร่างกายด้วยหนังสัตว์ รูปร่างกำยำแข็งแรง ตามร่างกายรวมทั้งมือและเท้ามีขนดก เสมือนธรรมชาติสร้างไว้ป้องกันร่างกายจากอุณหภูมิภายนอก ชายผู้นี้กำลังแบกอาวุธวิ่งไล่ล่าสัตว์ด้วยความโหดร้าย อาวุธที่ทำจากหินแหลมคมทิ่มแทงบาดลึกผ่านเข้าไปในเนื้อหนังของสัตว์ตัวแล้วตัวเล่า ผมรับรู้ความรู้สึกของชายผู้นั้น ราวกับเป็นตัวผมเอง ชายผู้นั้นไล่ล่าสัตว์ด้วยความแข็งแกร่งและมุ่งมั่น แต่เขาไม่มีความเมตตาอยู่ในจิตใจเลย เขาไม่สนใจชีวิตอื่นใดทั้งสิ้น ใช่แล้ว ชายผู้นั้นก็คือตัวผมเองในภพอดีต ภาพที่ปรากฏในมโนภาพกระตุ้นสำนึกของผม ช่างเป็นช่วงชีวิตที่น่าสงสารเสียนี่กระไร เหมือนคนโง่คนหนึ่ง ไม่ต่างจากสัตว์ป่าที่มีชีวิตอยู่เพื่อดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันๆ สภาพเช่นนั้น คือช่วงจิตไร้สำนึกที่ผมมีชีวิตอยู่ในยุคโบราณ หรือมนุษย์ยุคหิน เป็นการดำรงชีวิตที่ไม่ได้ทำให้ผมเข้าใจความตื่นรู้ และความยิ่งใหญ่ของสัจธรรมชีวิตเลย ภาพที่ปรากฏอันดับถัดมา ผมเห็นชายผู้นั้นถูกหินขนาดใหญ่ทับร่างกายส่วนหนึ่ง เขาขยับเขยื้อนไม่ได้ และกำลังใกล้หมดลมหายใจ บริเวณใกล้เคียงกันมีฝูงสัตว์รายล้อมอยู่ บางตัวสังเกตการอย่างระแวดระวัง บางตัวใจกล้าเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เฝ้าอดทนและรอคอย พวกมันรู้ว่าใกล้ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารอันโอชะแล้ว ผมเห็นบรรดาฝูงสัตว์ร้ายกลุ่มถึงเนื้อหนังของชายผู้นั้น บางตัวแทะกระดูกอย่างมีความสุข แน่นอนว่าในช่วงในตอนนั้นผมเองก็มีความสุขด้วยเช่นกัน ผมรู้สึกถึงการชดเชย เหมือนผมได้ไถ่ถอนโทษให้กับสัตว์เหล่านั้น ผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดใดๆ แล้วผมตายจากร่าง ชายซึ่งเป็นมนุษย์ยุคหินผู้นั้นไปแล้ว ผมรู้สึกได้ถึงการชดเชยบาปที่ชายผู้นี้เคยกระทำด้วยการฆ่าสัตว์มากมายเพื่อดำรงชีพ เป็นความสมดุลของธรรมชาติและจักรวาล ผมไม่ได้ฆ่าสัตว์เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น และถึงเวลาผมได้ให้สิ่งที่มีอยู่ทั้งหมด คือเลือดเนื้อและชีวิต ผมได้ให้สิ่งที่เป็นตัวผมกับเขาทั้งหมด นี่คือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ผมไม่อาจยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดนี้จริงเท็จแค่ไหน แต่ผมรู้ว่าการนั่งสมาธิที่หุบเขาเซโดนาทำให้จิตวิญญาณของผมกลับไปเห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ผมรู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นคือสิ่งที่ผมได้เห็นเป็นความจริงในอีกมิติที่ผมสัมผัสได้ ผมรู้แต่ว่าวิญญาณของผมเคยมีชีวิตอยู่ที่นี่มาก่อน และตายที่นี่ ดังเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นนี้ อย่างไรก็ตาม กระบวนการของชีวิตที่ผมได้เรียนรู้ทั้งหมดนี้ เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งและเข้าใจได้เฉพาะตนเองเท่านั้น เพียงแต่ความลับเหล่านี้ ผมจำเป็นต้องนำมาเปิดเผยในฐานะที่เป็นโค้ชและเป็นครูทางจิตวิญญาณ เพื่อเป็นบทเรียนตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ของผม โดยเฉพาะประสบการณ์ใกล้ความตายหรือ Near Death Experience หลายครั้งหลายหนที่ผมเห็นภาพในห้วงขณะที่ผมกำลังหลุดลอยออกจากร่าง รับรู้ขั้นตอนและกระบวนการเหล่านั้นอย่างชัดเจน เมื่อจุดแสงเล็กๆที่เชื่อมต่อกลางหน้าอกขาดผึงลง ลมหายใจขาดห้วง หัวใจสะดุดหยุดลง ที่แท้จริงแล้วขณะที่ผมออกจากร่าง ลมหายใจผมยังอยู่ ผมยังรับรู้ถึงลมหายใจ แต่ตัวผมตายไปแล้ว ขณะที่ผมออกจากร่าง หัวใจกำลังจะหยุดเต้น แต่วิญญาณของผมออกจากร่างไปแล้ว ผมหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมผมถึงรับรู้ประสบการณ์นี้ได้ แต่เป็นเรื่องแปลกที่ช่วงเวลาก่อนตายในแต่ละภพชาติของผมนั้น ผมมักมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เสมอ จากคำบอกเล่ากันมาว่าช่วงเวลาก่อนตายของคนส่วนใหญ่มักตกใจหรือจิตใจว้าวุ่นมาก แต่สำหรับผมไม่ได้มีอาการอย่างนั้นเลย ช่วงเวลาก่อนตายในภพชาติเก่าของผม เป็นกระบวนการที่งดงามที่สุดของชีวิต ผมจะรับรู้ทุกอย่างได้ สัมผัสกระทั่งความเจ็บปวด สัมผัสได้กระทั่งลมหายใจที่ละเอียดอ่อน แม้กระทั่งแสงสว่างที่สาดส่องระหว่างมิติ ท่ามกลางภวังคจิต ผมเห็นความไร้ขอบเขตของจักรวาล ที่ดึงดูดตัวผมให้ลอยขึ้นจากร่าง ดึงดวงวิญญาณให้ลอยออกจากร่างของผม ผมหลุดออกจากกายเนื้อ และกายเนื้อไม่ได้เป็นของผมอีกต่อไป เมื่อหันกลับมามองตนเอง ผมเห็นแสงสีฟ้าแผ่ออกจากตัวผม มีผู้กล่าวไว้ว่า นี่คือสภาวะจิตระดับสำนึกระดับที่สูงกว่า ที่ดวงวิญญาณกำลังปลดปล่อยจากร่างกายเดิมไปสู่ร่างกายใหม่ ในคัมภีร์มรณศาสตร์แห่งทิเบตโบราณ หรือที่เรียกว่าบาโดโทโด มักกล่าวว่าวิญญาณที่หลุดลอยออกจากร่าง เมื่อร่างนั้นหมดสภาพของการดำรงอยู่ ได้ของลมหายใจ แม้ว่าหัวใจจะหยุดเต้น หรือร่างกายถูกทำลาย แต่จิตวิญญาณยังมีชีวิต วิญญาณไม่ได้ถูกทำลาย เพราะวิญญาณไร้กาลเวลา วิญญาณคือพลังงานที่เป็นอมตะ หลายคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่าพระเจ้า ขณะที่บางคนเรียกว่าพลังแห่งความรัก แต่เรียกชื่อใดไม่สำคัญเท่ากับที่ผมเห็นว่าวิญญาณเป็นร่างของพลังงาน และร่างที่เป็นพลังงานของผมประสานกับพลังงานของจักรวาล และกำลังกลับไปสู่ลักษณะเดิมแท้ของตัวเอง คือความไม่มีตัวตน ระหว่างนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ทบทวนตนเองอีกครั้งหนึ่ง ทบทวนความรัก ความซาบซึ้ง เมตตา เอาใจใส่กับตัวเอง และยอมรับความผิดพลาด ดังเช่นภพชาติที่ผมเกิดมา เป็นคนป่าล่าสัตว์ แล้วในที่สุดก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินเนื้อจนไม่เหลือแม้กระดูก นี่ไม่ใช่การลงโทษ แต่สำหรับผมประสบการณ์นี้คือการเรียนรู้และการอโหสิกรรม ถือว่าเป็นการแบ่งปันร่างกายของเราให้เป็นอาหารของสัตว์ป่า ตัวเราเองตายไปแล้ว ไม่รู้สึกเจ็บปวด และเมื่อได้เห็นภาพนั้นจึงรู้สึกอิ่มเอม เป็นสภาวะเดียวกับที่ผมเคยเห็นภาพนิมิตของตัวเอง ในถ้ำแห่งหนึ่งบริเวณเทือกเขาหิมาลัยดินแดนทิเบต พระรามะรูปหนึ่งกระเสือกกระสนออกจากถ้ำในห้วงเวลาใกล้มรณภาพ เพราะในวัฒนธรรมทิเบตยุคนั้น ยุคที่ผมอยู่ในร่างของพระรามะ ผู้ถือบวชทุกคนต้องปฏิบัติภารกิจก่อนตาย ด้วยการพาตัวเองออกมาจากที่โล่งกว้าง เพื่อให้ซากศพของเขาเป็นอาหารแก่บรรดานกแร้ง ประสบการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน ผมรู้สึกสำนึกในพระคุณของฝูงแร้ง ที่ทำให้ร่างกายของผมก่อเกิดประโยชน์และเป็นความปรารถนาสุดท้ายของพระรามะทิเบตทุกรูป ที่ตั้งปณิธานว่าเมื่อสูญสิ้นชีวิตไปแล้ว ขอให้เลือดเนื้อร่างกายจนเป็นส่วนหนึ่งของทาน เพื่อถวายต่อพระพุทธเจ้า ด้วยเมตตาสูงสุดคือได้มอบร่างกายทั้งหมดที่มีอยู่ เพื่อเมื่อขาดใจตายไปแล้ว ให้กับสิ่งมีชีวิต อื่นได้เป็นอาหารเพื่อสร้างมหาทานบารมีให้กับชีวิตในภพชาตินั้นของผม ผมรู้สึกว่าดวงวิญญาณมีความสุขมาก เพราะดวงวิญญาณไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด และไม่เคยรู้สึกทุกข์ทรมานเหมือนกับตอนที่มีชีวิตอยู่ ดวงวิญญาณได้ ไม่ต้องสิ้นหวัง เพราะความสิ้นหวังจะเกิดขึ้นในมนุษย์เท่านั้น แต่ในระดับของดวงวิญญาณที่มีการวิวัฒนาการแล้วจะอยู่เหนือกว่า เมื่อวิญญาณของผมได้ทบทวนตัวเองแล้ว ผมรู้สึกว่าร่างกายที่อาศัยอยู่ในแต่ละช่วงเวลา แต่ละภพชาติ เป็นเพียงเสื้อผ้าให้เราได้สวมใส่ บางครั้งเสื้อผ้าอาจสวยงาม บางครั้งเป็นเสื้อผ้าธรรมดา บางครั้งเป็นเสื้อผ้าที่เก่าแก่ขาดวิ่น ซึ่งขึ้นอยู่ตามสภาวะของเหตุปัจจัยในการกลับมาเกิดแต่ละครั้ง สิ่งที่ผมรู้สึกได้โดยฉับพลันทุกครั้งของการข้ามภพชาติ ข้ามภพชาติก็คือ ดวงวิญญาณมีความงดงามอย่างยิ่ง ดวงวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับความสุข ดวงวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับความสมบูรณ์แบบ ดวงวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่าง ความเป็นปรีดาอันไม่น่าเชื่อนี้เกิดจากการตระหนักรู้ว่าชีวิตเป็นอมตะและเป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานที่เคยเป็นมนุษย์ ฉะนั้น เมื่อค้นพบการผสานตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานของความรักและแสงสว่าง เราจึงรู้สึกว่าเรากำลังหลุดพ้นจากมายาของมิติในโลก และเราสามารถกลับไปหล่อหลอมรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่แท้จริงในระดับเดียวกับจิตวิญญาณของจักรวาล ผมเคยคิดเล่นๆว่าผมอยากนั่งเก้าอี้โยกตามดูชีวิตของตัวผมเองเหมือนนั่งดูโทรทัศน์ เห็นภาพชีวิตของตัวเองที่มาเกิดครั้งแล้วครั้งเล่า ย้อนไปตั้งแต่ยังเป็นอะตอม เป็นโมเลกุล เป็นเชื้อชีวิต และวิวัฒน์เป็นมนุษย์ที่มีขีดจำกัด จากนั้นก็หมดลมหายใจในร่างมนุษย์ และเป็นวิญญาณอมตะ ว่ายเวียนเช่นนี้เรื่อยไป การคิดคำนึงในรูปแบบนี้เป็นการเชื่อมโยงความจริงทั้งหมดซึ่งมีทั้งสิ้นที่ตัวเราเข้าใจและไม่เข้าใจ มีความหลงผิดหลายครั้งที่เรากระทำเพื่อเอาชนะ เพื่อเรียนรู้ และเพื่อทำให้ รับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน วันนี้ครูเพิ่งอ่านจบถึงหน้าที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ไปจนถึงจบบทที่สองกันต่อไปในวันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังติดตามคุณยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณตัวเองเช่นกันที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินในการอ่านหนังสือจนมาถึงวันนี้ ขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขค่ะ ที่อนุญาตให้อ่านหนังสือเพื่อแบ่งปันไปให้ผู้คนเป็นแสงสว่างอีกหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่เราได้ส่งเทียนส่งไม้ขีดไฟต่อกันไปนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วในวันนี้ ในชาติภพนี้ขอบคุณทุกสรรพสิ่งจริงๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ